มาครับลุย
อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยเนาะได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของงานดีๆแบบนี้พี่ไบร์ท
ลุย
โอเคครับพวกเราก็เป็นตัวแทนจากช่องวันนะครับผมหกคนก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆงานแบบเป็นงานที่พวกเราทำกันอยู่แล้วแบบงานแบบมาร้องเพลงมาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่พอทีนี้งานเนี้ยมันเป็นงานที่แบบว่านอกจากจะมอบความสุขให้คนที่มาดูเราแล้วเนี่ยมันยังเชิญชวนเขามาช่วยกันบริจาคหรือว่าช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆที่เขาไปช่วยรักษาคนที่เป็นมะเร็งเต้านมได้ด้วย
ครับผม
ก็รู้สึกอิ่มเอมใจกันมาก
ก็ ก็ยินดีมากๆ เพราะว่าเหมือนรายรายได้ทั้งหมดเนาะที่ขายเสื้อยืดที่พวกเราใส่กันอยู่เนี่ยก็จะแบบไปมอบให้มูลนิธิ นะฮะมูลนิธิ
การ
กาญจนบารมี
โอเคอ่ะโอเค
การจนะบารมี
การจน
ไม่ได้
ก็ก็เสื้อยืดที่เราพวกเราใส่อยู่กันทุกคนเนี่ยก็จะไปมอบรายได้ก็จะไปมอบให้มูลนิธิกาญจนบารมีนะครับ
ได้ยัง
ก็แบบเหมือนกับไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอีกทีหนึง
ใช่
ก็ดีใจครับเพราะผมพวกเราดีใจมากที่รู้สึกว่าการเป็นเหมือนเราเป็นผู้ให้ด้วยคือให้ความรู้ให้ความแบบให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับคนที่ยังไม่รู้ว่าเข้ามาร่วมกับโครงการเนี่ยให้คำชักชวนอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับรู้สึกดีใจจริงๆที่เชิญพวกเราหกคนมาด้วย แล้วก็นานแล้วที่ไม่ได้ออกมาเจอผู้คนแบบร่วมร่วมกันแบบนี้หลายๆคน
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกมีความสุขครับคิดถึงคิดถึงวันวานครับจ้างได้ครับ
เฮ้ยเราเอางี้เลยเหรอ
น้องชายหน่อยน้องชาย
ครับครับ
เอามา
น้องชายลึก
รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกดีใจครับเพราะว่า
เออ
นานๆทีเราจะได้มีอีเวนต์ออกมากับพี่ๆนะฮะวันนี้ก็วันนี้ก็มีความสุขมากครับ
เออ
ก็ได้มาเจอกับทุกคนได้มามอบความสุขให้กับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ได้มอบความสุขให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็มีความสุขมากครับ
ครับผม
อ๋อ ครับวันนี้ก็รู้สึก วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็มีความสุขที่ได้ออกมาเจอผู้คนวันนี้นะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาให้กำลังใจกับผู้ป่วยแล้วก็ได้มาบอกกล่าวว่า การเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นได้ก็หายได้
อืม
เพราะว่า ทางนี้ก็รักษาเต็มที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีเหมือนเงินที่ได้รับจากการซื้อคอลเลคชันของ Vincent Collection นะครับ ก็จะเอาไปซื้อเครื่องสแกนเมมโมแกรมนะครับก็จะเป็นเคลื่อนที่เป็นรถเคลื่อนที่ที่เอาไปตรวจผู้ป่วยที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้รับ
อืม
ไม่มีเงินทุนหรือว่าไม่มีกำลังที่จะเข้ามารักษามากพอนะครับก็จะเข้าไปตรวจแล้วก็เข้าไปรักษาทุกคนได้ พูดถึง
เอา
มากขึ้นดีใจดีใจที่ได้
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเจอทุกคนนะฮะแล้วก็ได้มาเหมือนแบบให้ให้กำลังใจแล้วก็คนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับยังไงก็เออสู้ๆครับ
นั่นไง
ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้หน่อย ใครก็ได้
อะไรนะครับ
ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้
โอเคครับผมก็ขอฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับ คนสามารถอุดหนุนได้ที่วาโก้ก็จะมีชุดชั้นในด้วยมี สอง แบบก็คือในคอลเลคชันนี้นะครับจะเป็นแบบปกติที่ใส่ได้ทั่วไป แล้วก็เป็นแบบ balancing bra สำหรับคนที่แบบผ่านการรักษามาแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็น ก็จะเป็นไอ้เงินที่ได้มาก็จะบางส่วนก็จะแบบว่าสนับสนุนมูลนิธินี้เหมือนกัน แล้วก็เสื้อที่พวกเราใส่กันนี้ก็อย่างที่น้องๆบอกไปครับผมก็ สนับสนุนได้สาสามารถหาซื้อที่ Lazada ครับผม search ว่า Princess Collection นะครับผมซึ่งเงินก็จะเอาไปเข้ามูลนิธิแล้วก็เอาไปสนับสนุนโครงการแบบที่ มินบอกเลยครับ
ก็หรือใครที่อยากมาร่วมชมงานก็ได้ถึงวันที่
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับที่พารากอนได้เลยครับ
แฟนๆก็มาซื้อกันได้เนาะได้ร่วมทำบุญ
ได้
ใช่
ใช่
ด้วย
ได้
แล้วทำบุญด้วยได้ใส่ด้วยสวยๆ
ครับพี่เจอกันนะ
หนุ่มกล้องนี้หน่อยนะคะ